มาดูเรื่องของด้านการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ โดยที่จังหวัดภูเก็ตครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ร่วมกันในการเปิดตัวนะครับสำหรับเรือลำใหม่ของภาคเอกชน และก็ได้มีการตรวจโป๊ะเรือนะครับท่าเทียบเรืออ่าวฉลองย้ำว่าให้บริการกับนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยครับ เมื่อวานนี้ครับนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมคณะได้ลงพื้นที่บริเวณอ่าวฉลองนะครับในการที่จะร่วมกันนะครับในพิธีเปิดก็คือร่วมกันเปิดตัวนะครับสำหรับเรือลำใหม่ของบริษัทซีฟา ซีฟาเรอร์ไรเดอร์ภูเก็ตนะครับจำกัด
Seafarer Driver ภูเก็ตค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการทำ rebrand เรือใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นเรือทัวร์ท่องเที่ยวที่มีความแข็งแรง และก็มีความปลอดภัยถูกต้องได้ตามมาตรฐานของการต่อเรือ และก็สร้างความมั่นใจในการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวด้วย โดยโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้ขอความร่วมมือนะครับว่าให้ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม ในส่วนของทางจังหวัดก็จะมีการอบรมให้ความรู้สำหรับคนขับเรือ คนประจำเรือ เพื่อที่จะเพิ่มทักษะที่ชำนาญด้านการขับเรืออย่างปลอดภัย สร้างมาตรฐานด้านการท่องเที่ยวที่ปลอดภัย และก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดภูเก็ตและก็ประเทศไทย ขณะเดียวกันนะครับก็ได้ลงพื้นที่ในการตรวจนะครับสำหรับโป๊ะเรือท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง โดยได้มีการทักทายแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็ได้มีการกำชับนะครับว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ให้ความสำคัญกับการดูแล และการให้บริการของนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย ขณะอยู่ในเรือนักท่องเที่ยวต้องสวมเสื้อชูชีพ และก็รวมไปถึงไม่ทิ้งขยะลงในทะเลด้วย ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันรักษาดูแลความสะอาดของแหล่งท่องเที่ยวด้วยครับเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาถึงนี้ครับ